สังคิเตนะปัจจุปาทานขันธาทุกขาความยึดมั่นถือมั่นในขันธ์ห้าเป็นตัวทุกข์ แล้วทีนี้ถ้าหากว่าเราสามารถรู้เข้าใจสิ่งทั้งหลายตามความเป็นจริงสามารถปล่อยวางว่างเว้นสิ่งที่เรียกว่าอุปาทานได้ ทุกข์มันก็จะบรรเทาเบาบางหรือหมดไปได้เหมือนกับเรามาอยู่ในที่นี่ ถ้าเราไม่มีอุปาทานคือยึดมั่นถือมั่นต่อการกินการดื่ม การนั่งการนอนการใช้ชีวิตอย่างเรียบง่ายเราก็อยู่ได้ไม่เป็นทุกข์ แต่ถ้าหากว่าเรามีความยึดมั่นถือมั่นว่าเราเคยมีเคยเป็นเคยเห็นเคยได้เคยสะดวกสบาย ในเรื่องอะไรก็แล้วแต่ พอมาอยู่อย่างนี้ปั๊บยึดมั่นถือมั่นมันก็จะเป็นทุกข์ในทันที ดังนั้นสาระของการศึกษาธรรมะก็เพื่อที่จะลดละปล่อยวางทุกข์ที่มีหรือที่เกิดขึ้นจากอุปาทาน เพราะอย่างที่กล่าวก็คือว่าบุคคลแม้จะเป็นพระพุทธเจ้าแม้จะเป็นพระอรหันต์ก็ตาม ก็ยังมีทุกข์ตัวนี้อยู่ก็เรียกว่าทุกข์ประจำสังขารก็คือนิพพัทธทุกข์คือทุกข์เนืองนิด ต้องกินต้องดื่มต้องหลับต้องนอนต้องพักต้องผ่อนต้องบริโภคเหล่านี้นี่เป็นเหมือนกัน แต่ความอดทนอดกลั้นอาจจะแตกต่างกันโดยธรรมชาติไม่แตกต่างกัน แต่การแก้ปัญหาด้วยสติปัญญาหรือการแก้ปัญหาด้วยโมหะอวิชชานั้นมันจะต่างกันอยู่ตรงนี้ นี่คือวิธีการเป็นอยู่ในปัจจุบันก็คือรู้เท่าทันทุกข์ที่มันเกิดขึ้น ดังที่ได้กล่าวว่านอกจากทุกข์ไม่มีอะไรเกิดนอกจากทุกข์ไม่มีอะไรดับ ชีวิตนี้มันเต็มไปด้วยทุกข์มีแต่ทุกข์เป็นเพียงแค่ว่ามันจะยั่งยืนยืดยาวมากน้อยแตกต่างกันอย่างไรเท่านั้นเอง แล้วทีนี้วิธีการจะมีชีวิตอยู่ด้วยความรู้เท่าทัน แล้วก็หลุดพ้นจากทุกข์ได้ก็ต้องมาศึกษาธรรมะเจริญสติปัญญา เป็นอยู่ด้วยความไม่ประมาทไม่ขาดสติ คำว่าเป็นอยู่ด้วยความไม่ประมาทไม่ขาดสติก็คือรู้เท่าทันสิ่งที่มันเกิดขึ้น แล้วก็พยายามลดละปล่อยวางว่างเว้นสิ่งเหล่านั้นไป สังคิเตนะปัจจุปาทานขันธาทุกขาความยึดมั่นถือมั่นในขันธ์ห้าเป็นตัวทุกข์ ทุกข์มีเพราะยึดทุกข์ยืดเพราะอยากทุกข์มากเพราะปล่อยทุกข์น้อยเพราะหยุดทุกข์หลุดเพราะปล่อย เพราะฉะนั้นถ้าเราปล่อยได้วางได้ชีวิตมันก็จะเบาบาง เบาบางจากความทุกข์ความเดือดร้อนวุ่นวายอันนี้ก็คือสาระสำคัญ ดังนั้นการมาปฏิบัติธรรมการมาไหว้พระสวดมนต์เสริมสิริมงคลชีวิตเนื่องในโอกาส เทศกาลเปลี่ยนศักราชตามความเชื่อหรือสมมุติบัญญัติของชาวโลก เราในฐานะที่เป็นชาวโลกและอยู่ในโลกบางอย่างที่เป็นสมมุติเราก็ยอมรับและก็ยอมใช้ แต่การใช้สมมุติหรือการยอมรับสมมุตินั้นต้องเข้าใจยอมรับสมมุติรู้สมมุติใช้สมมุติแต่ไม่ติดสมมุติ ถ้ามีอย่างนี้หรือทำอย่างนี้ได้ชีวิตก็จะเป็นสุข เพราะปีใหม่ปีเก่าสำคัญอยู่ที่จิตใจ ปีใหม่มันก็มีตลอดเวลาปีเก่ามันก็เกิดขึ้นตลอดเวลาคำว่าใหม่ก็คือสิ่งที่มันเปลี่ยนแปลง สันตติคือความสืบต่อ เนี่ยมันสืบต่อกันตลอดเวลา คำว่าใหม่เนี่ยมันเป็นเรื่องของสมมุติของโลก เพราะว่าดวงอาทิตย์ดวงดาวดวงจันทร์อะไรต่างๆก็ไม่ได้แตกต่างจากปีที่แล้ววันที่แล้วอาทิตย์ที่แล้วเดือนที่แล้ว ความเกิดแก่เจ็บตายในวัฏสงสารในความเป็นไปของสัตว์ทั้งหลายก็ไม่ได้แตกต่างจากในอดีตที่ผ่านมา แม้จะมีพระพุทธเจ้าหรือไม่มีพระพุทธเจ้าโลกของเราก็เป็นอยู่อย่างนี้ แต่การที่เราทำอย่างนี้เนี่ยหมายความว่าเราจะต้องเป็นผู้ไม่ประมาท เนี่ยเขาเรียกว่าไม่ประมาทในวัยไม่ประมาทในเวลา ไม่ประมาทในความรู้ไม่ประมาทในความสามารถ ที่ตนมีเป็นเห็นได้ ซึ่งเป็นคำสั่งและเป็นคำสอนในวาระสุดท้าย ก่อนการตรัสรู้ของพระพุทธเจ้า 45 ปีเทศนาธรรม 45 ปีเทศนาธรรม 84,000 พระธรรมขันธ์คือคำสอน 84,000 พระธรรมขันธ์คือคำสอน 2,500 ปีคือการเวลาที่ล่วงเลยมา 45 เล่มคือพระไตรปิฎกทั้งหมดรวมลงที่คำว่าทุกข์และก็ดับทุกข์เท่านั้นเอง ทุกข์แล้วก็ดับทุกข์ แล้วทีนี้คำว่าทุกข์นี่เราประสบอยู่ตลอดเวลา นะถ้าเรารู้เท่ารู้ทันมันก็สามารถจะแก้และกันได้ถ้ารู้ไม่เท่าไม่รู้ไม่ทัน ก็หมดทางกันทางแก้เพราะฉะนั้นสาระที่แท้คือการรู้เท่าทันความทุกข์ที่มันเกิดขึ้น ว่าจะทุกข์ภายนอกทุกข์ภายในทุกข์ไกลทุกข์ใกล้ทุกข์หยาบทุกข์ละเอียดอะไรก็แล้วแต่ให้รู้เท่าทันทั้งหมด โดยเฉพาะอย่างยิ่งทุกข์ที่เกิดจากใจคือความยึดมั่นถือมั่น แล้ววิธีการจะรู้เท่าทันความทุกข์ทำอย่างไรเจริญสติ ไม่ประมาทในการทำพูดคิดและการใช้ชีวิตดังที่ได้กล่าวเมื่อกี้บอกว่า ในวาระสุดท้ายแห่งการดำรงพระชนชีพอยู่ของพระพุทธองค์ พระองค์ทรงตรัสสรุปคำสอนทั้งหมด ที่ทรงแสดง 84,000 พระธรรมขันธ์ 45 ปีพระไตรปิฎก 45 เล่มการเวลา 2,500 ปี รวมลงอยู่ที่คำว่าไม่ประมาท รวมลงอยู่ที่คำว่าไม่ประมาทเพราะฉะนั้นคำสั่งในวาระสุดท้ายแห่งพระชนชีพ ที่พระองค์ทรงตรัสเอาไว้ก็คือว่าวัคยวยธรรมาสังขารา อัปปมาเทนะสัมปาเทถะโดยความหมายก็คือว่าเราขอเตือนเธอทั้งหลายว่า สังขารทั้งหลายทั้งปวงมีความเสื่อมสิ้นไปเป็นธรรมดา คำว่าสังขารคือสิ่งปรุงแต่งทั้งรูปธรรมนามธรรมอดีตอนาคตปัจจุบันไกลใกล้หยาบละเอียดภายในภายนอก มีความเสื่อมสิ้นไปเป็นธรรมดา เพราะฉะนั้นท่านก็เลยบอกว่า ขอเธอทั้งหลายจงอย่าประมาท จงยังประโยชน์ตนและประโยชน์บุคคลอื่นให้ถึงพร้อมเถิด ดังนั้นจึงสรุปที่คำว่าไม่ประมาทไม่ประมาทก็คือการมีสติอยู่กับตัวอยู่กับสิ่งที่ทำอยู่กับคำที่พูดอยู่กับสูตรที่คิดอยู่ที่ชีวิตที่กำลังเป็นไป เพราะฉะนั้นพวกเรามาที่นี่ไม่ว่าจะมาจากแห่งหนตำบลใดก็แล้วแต่ญาติโยมมาจากหลายจังหวัด ต่างจังหวัดก็มีอย่างเมื่อเช้านี่มีโยมมานั่งอยู่กันนามาจากจังหวัดสระบุรี มาจากจังหวัดลพบุรีก็มีมาจากชัยภูมิก็มีอุดรก็มีสกลนครก็มี มาร่วมงานกันที่นี่ เพราะนั้นก็แสดงได้ว่าพวกเราทั้งหลายเป็นผู้ที่ไม่ประมาท ไม่ประมาทมีโอกาสจะทำความดีแล้วไม่ปล่อยให้ความดีมันผ่านหน้าเราเลยไปผ่านหน้าเราไปโดยที่ไม่ได้ประโยชน์อะไรแม้กาลเวลาจะล่วงผ่านไปแต่ถ้าหากว่าเราเป็นผู้อยู่ด้วยสติสัมปชัญญะแล้วไซ เขาเรียกว่าเราจะเป็นผู้บริโภคเวลาเป็นผู้กินเวลาเป็นผู้บริหารเวลาได้ แต่ถ้าหากว่าเราเป็นอยู่ด้วยความประมาทขาดสติเมื่อไหร่ชีวิตเราก็จะเป็นเหยื่อของเวลาเป็นเหยื่อของวัฏฏะ เป็นเหยื่อของทุกข์ ที่จะคอยควบคุมบังคับกำกับทำให้เราเองต้องเดือดร้อนวุ่นวายกลางคืนก็เป็นควันกลางวันก็เป็นไฟ เพราะฉะนั้นในวันนี้พวกเราต้องหลายมาทำความดีกัน อะไรที่เป็นความดีอะไรที่เป็นบุญกุศล ไม่จะเป็นเรื่องน้อยเรื่องใหญ่เรื่องไกลเรื่องใกล้เพียงแค่ชั่วขณะช้างกระดิกหูงูแลบลิ้นก็ถือว่าเป็นบุญกุศลมหาศาลถ้าหากว่าเรามีโอกาสเป็นอยู่ด้วยสติและสัมปชัญญะ พระพุทธองค์ทรงตรัสเอาไว้บอกว่าแม้เราจะเป็นคนที่ขยันทำบุญทำทานถวายข้าววันละ300หม้อ เช้า300หม้อบ่าย300หม้อเย็น300หม้อ ถวายแก่คนมอบแก่บุคคลผู้มีศีลมีธรรมชนิดใดก็ตาม ถ้าในขณะที่ทำเนี่ยจิตไม่สะอาดกายไม่สงบปัญญาไม่สว่าง สิ่งที่ทำไปก็ได้บุญและอานิสงส์น้อย ในทางตรงกันข้าม ถ้าหากว่าเราทั้งหลายเป็นอยู่ด้วยความเป็นผู้มีสติ ไม่ประมาทในการทำพูดคิด ท่านบอกว่าจิตที่สงบเพียงแค่ชั่วหนึ่งขณะแห่งน้ำมันงาที่หยดจากปากขวดลงสู่ภาชนะ หนึ่งหยดนั้นย่อมมีผลและอานิสงส์มากมายยิ่งใหญ่กว่าการถวายข้าววันละ300หม้อ นั่นพระองค์ทรงอุปมาเปรียบเทียบให้เห็นว่าถ้าเราเป็นผู้ไม่ประมาทคือเป็นผู้มีสติสัมปชัญญะ อยู่กับตนอยู่กับตัวอยู่กับการทำพูดคิดเมื่อไหร่นั่นแหละคือผลและกำไรที่จะนำไปสู่การดับทุกข์ดับโทษได้อย่างแท้จริง เพราะฉะนั้นการจัดกิจกรรมปฏิบัติธรรม ส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ในแต่ละครั้งแต่ละทีนั่นเนี่ยสาระอยู่ที่การที่จะทำให้เราทั้งหลายไม่ประมาทในการใช้ชีวิตการเวลาที่ล่วงผ่านเลยไป ไม่สามารถจะเรียกกลับคืนมาได้สิ่งเดียวที่เรา สูญเสียไปและไม่สามารถจะเรียกกลับคืนมาได้คือเวลา ดังนั้นถ้าหากว่าเราทำดีในแต่ละวันแต่ละปีก็ได้ชื่อว่าเราเป็นผู้บริโภคเวลาเวลาที่ผ่านไปไม่สูญเสียไปโดยเปล่าประโยชน์แต่เราก็ได้คุณได้ประโยชน์ได้สาระได้ความรู้ได้ปัญญาจากช่วงเวลาที่ผ่านไป เพราะฉะนั้นตั้งแต่เวลาบัดนี้เป็นต้นไปพวกเราทั้งหลายก็จะได้ร่วมกัน จัดกิจกรรมปฏิบัติธรรม แบบวิถีไทยและวิถีพุทธ ด้วยการดำรงตนอยู่ด้วยความไม่ประมาทไม่ขาดสติเพื่อเป็นการเฉลิมฉลองเนื่องในโอกาสส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ตามความเชื่อและสมมติสัจจะของชาวโลกที่รู้กันและปฏิบัติกัน เรียกว่าเรารู้สมมุติใช้สมมุติยอมรับสมมุติแต่ไม่ติดในสมมุติอย่างนี้ก็ทำให้เราเป็นอยู่ด้วยความสุข เพราะฉะนั้นในโอกาสนี้ก็คงจะขอใช้เวลาปรารภธรรมแล้วก็ต้อนรับญาติโยมสาธุชนทุกคนทุกท่านที่เดินทางมาจากจตุรทิศทั้งหญิงทั้งชายทั้งพ่อค้าข้าราชการพี่น้องประชาชนทั้งชาวไทยและชาวต่างประเทศที่เดินทางมาร่วมกิจกรรมในวันนี้เพื่อเป็นการทำบุญแล้วก็สร้างคุณงามความดีตามแบบวิถีไทยวิถีพุทธตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไปเราก็จะได้เข้าสู่บรรยากาศของการ ทำกิจกรรมเพื่อความเป็นสิริมงคลแก่ชีวิตแต่ละคนแต่ละคนตามลำดับในโอกาสนี้ก็ขอให้ญาติโยมทุกท่านที่มาร่วมงานจงเป็นผู้ มีความสุขมีความเจริญทั้งกายใจจิตและปัญญา คิดสิ่งใดปรารถนาสิ่งใดกระทำสิ่งใดเป็นสิ่งที่เป็นไปโดยชอบประกอบด้วยธรรมแล้วขอ ให้สิ่งที่ท่านคิดทำและปรารถนาจงสำเร็จด้วยกันทุกท่านทุกคนความดีที่เคยทำมาก็รักษาไว้สิ่งไม่ดีที่เคยทำมาก็ปล่อยวางว่างเว้นไป ให้รักษาดีเดิมเพิ่มเติมดีใหม่สิ่งใดที่เป็นทุกข์โทษ ที่เคยมีเคยได้ก็ขอให้หมดไปสิ้นไปกับกาลเวลาแห่งการเจริญสติและสัมปชัญญะ และการปฏิบัติธรรมตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไปขออนุโมทนา